Good morning ค่ะทุกคน วันนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ที่ออกแลนด์นะคะ พามาออกกำลังกายนะคะ บรรยากาศยามเช้าของวันนี้ วันที่ 11 มกราคมเนาะ ค่ะ ก็ค่อนข้างเงียบนะคะ บนท้องถนนนะคะ ยังอยู่ในช่วงของ holiday อยู่นะคะ ทุกคนก็ยัง หลายคนก็ยังไปเที่ยวนะ บริษัทยังไม่เปิดนะคะ แล้วก็บางบริษัทก็เปิดแล้ว ก็จะเห็นรถไปทำงานกัน พอสมควรค่ะ วันนี้อากาศดี พามาออกกำลังกายนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีก่อนไปทำงานนะคะทุกคน เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ วันละนิดนะคะ อย่าบอกว่าไม่มีเวลานะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะคะ 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่มาออกอย่างนี้อยู่ที่บ้านดูทีวีก็เต้นเต้นหน้าทีวีก็ได้เนาะ เต้นขยับขยับก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนาะ ไปทำให้ชม <laughs> บรรยากาศบนท้องถนนนะคะ ขณะเดียวกันก็เดินไปด้วยจ็อกกิ้งไปด้วยค่ะ ทุกคนคะนี่คือถนนโคฮิมารามานะคะนี่หน้าบ้านของเรา ถนนโคฮิมารามา ตรงนี้เป็นแยกเคพโรสนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะไปทำงานก็จะเดินไปนะคะ วันนี้ นี่เดินไปทางนี้เลี้ยวขวาไปนะคะ โอเคทุกคน มาถึงตรงนี้แล้วเราจะเดินกลับ เดินกลับ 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 เดินกลับไปที่บ้านของเรานะคะ บรรยากาศสดชื่น อากาศสดชื่นมาก ช่วงนี้นะคะ ที่นิวซีแลนด์ก็เป็นฤดูร้อนนะคะ อุณหภูมิก็บางจุดนะคะ สูงสุด 32 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนโอ๊กแลนด์นี้ก็ประมาณ 28 27 28 นะคะ ช่วงนี้ไม่มีฝนดูท้องฟ้า ทุกคนดูท้องฟ้า สวยไหม มีเมฆนิดหน่อยเอง วันนี้ 11 หรือ 12 เนาะวันนี้ วันนี้วันศุกร์ อุ้ยถ้าจำมันผิดขออภัยด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ 11 ก็ 12 นะคะทุกคน <laughs> อันนี้นกฮูกนะ นกฮูกหุ่นนกฮูก ของเพื่อนบ้านนะทุกคน <laughs> โอเค จะวิ่งแล้วนะ <laughs> ให้เห็นหน้าตากล้องหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่า มาออกกำลังกาย ยังไงไม่เห็นหน้าคน <laughs> ถ่ายเลยเดี๋ยวจะหาว่าโกหก <laughs> ไม่ค่ะ โชว์ให้ดูนิดนึงแค่นั้นเอง โอเค ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน Have a nice day นะคะ สวัสดีค่ะ บาย